เคยรู้สึกกันไหม ว่าทั้งโลกกำลังมองคุณผิดไปจากที่คุณรู้สึกอยู่ ผิดเพศ ผิดตัวตน ผิดแม้กระทั่งสิ่งที่คุณรู้ว่าเป็นตัวจริงของตัวเอง คุณจะกล้าลุกขึ้นเปลี่ยนชีวิตไหม ต่อให้ต้องแลกกับความรัก หรือแม้แต่ลมหายใจ เรื่องนี้คือเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Lili Elbe เธอไม่ได้เกิดมาในฐานะผู้หญิง แต่เธอเลือกเป็น และเธอตายอย่างภาคภูมิ ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่โลกต้องจำ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่อง OTP BeHappy ค่ะ และนี่คือรายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวจริง เหตุการณ์จริงที่น่าสนใจ ที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ จนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ละครซีรีส์ ให้เราได้เห็นกันผ่านหน้าจอไปแล้วนั้น มาร่วมรับรู้ร่วมซึมซับเหตุการณ์จริงที่เป็นแรงบันดาลใจนั้นไปพร้อมกันกับเราในเรื่องจริงลงจอ ไอนา เวเนเกอร์ จิตรกรหนุ่มชาวเดนมาร์ก เขาเกิดเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 1882 ในเมืองเล็กๆ ริมอ่าวไวเล่ ประเทศเดนมาร์ก เมื่อโตเป็นวัยรุ่น เขาจึงย้ายไปที่โคเปนเฮเกน เพื่อเข้าศึกษาวิชาศิลปะที่ The Royal Danish Academy of Fine Arts ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำให้ไอนาได้พบกับรักแรกของเขา เกอร์ดา กอตลิบ พวกเขากลายเป็นคู่รักคู่ศิลปินที่มีชื่อเสียงในแวดวงศิลปะยุโรป ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1904 ในวัยที่ไอนามีอายุเพียง 22 ปี และเกอร์ดามีอายุเพียง 19 ปี ภาพวาดของไอนามักเป็นภาพวิวทิวทัศน์ ทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงาม ส่วนเกอร์ดาเป็นนักวาดภาพประกอบให้กับหนังสือและนิตยสารแฟชั่น เธอชอบขอให้ไอนามาเป็นแบบให้วาดภาพโดยการสวมใส่เสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิง และแน่นอนว่าตอนนั้นไอนาปฏิเสธเธอ แต่แล้ววันหนึ่งในปี 1908 แอนนา ลาเซน นางแบบขาประจำผู้เป็นนักแสดงชื่อดังและเพื่อนรักของทั้งคู่ ไม่สามารถมาเป็นแบบให้กับเกอร์ด้าได้ แอนนาเสนอว่าให้ชายหนุ่มร่างผอมบางอย่างไอนาเป็นแบบแทนเธอดีไหม ครั้งนี้เองที่ไอน่าทนการรบเร้าไม่ไหว จึงยอมใส่เสื้อผ้า สวมถุงน่อง และส้นสูงที่ถูกเตรียมไว้อย่างพร้อม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยตัวตนของเขา และนี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งจากบันทึกของไอน่า มันอาจจะฟังดูแปลก แต่ฉันชอบตัวเองในการได้แต่งกายเช่นนี้ ฉันชอบความรู้สึกของเสื้อผ้าผู้หญิงที่อ่อนนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใส่มัน ฉันรับรู้ได้ถึงความรู้สึกเหมือนดังบ้านที่คุ้นเคย ขณะนั้นเองแอนนาได้มาที่สตูดิโออย่างกระทันหัน เมื่อได้พบกับไอน่าในร่างชุดหญิงสาว เธอจึงได้เรียกเขาชื่อใหม่ว่า ลิลลี่ นับแต่นั้นตัวตนของลิลลี่ก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนไม่กี่ปีต่อมา ไอน่าเริ่มแต่งตัวเป็นผู้หญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผย แต่ต่อมาในปี 1912 ทั้งคู่ตัดสินใจย้ายจากโคเปนเฮเกนไปยังเมืองปารีส ฝรั่งเศส เนื่องจากข่าวภาพวาดผู้หญิงของเกอร์ดาที่ใช้สามีของตนเองเป็นแบบ ถูกแพร่ออกไปสู่สาธารณะ นับเป็นเรื่องราวอื้อฉาวที่คนในวงสังคมยากจะเปิดรับ การย้ายมายังปารีส เมืองที่ไม่มีผู้ใดรับรู้ถึงตัวตน และเรื่องราวก่อนหน้า จึงเป็นทางเลือกที่ดีของทั้งคู่ จากจุดนี้ไป ไอน่าตัดสินใจละทิ้งตัวตนเดิม และเลือกเป็นลิลลี่นับแต่นั้นมา เธอได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเปิดเผยตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ร่วมกับเกอร์ดา โดยเธอถูกแนะนำต่อผู้อื่นในฐานะพี่สาวของไอน่า นี่คือเนื้อหาส่วนหนึ่งจากบันทึกของเธอ ฉันไม่เคยเป็นไอน่า ฉันแค่เล่นเป็นเขา เพราะโลกไม่ให้ฉันเป็นใครอื่น ในปี 1920 ลิลลี่ได้พบกับดร.แมกนัส เฮิร์ตเฟลด์ ผู้จุดประกายความหวังที่จะทำให้เธอสามารถกลายเป็นผู้หญิงได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันเพศวิทยาแห่งแรกของโลก แห่งเมืองเบอร์ลิน และเป็นคนแรกที่ได้บัญญัติคำว่าการแปลงเพศขึ้นมา ภายใต้การดูแลของดร.แมกนัส เฮิร์ตฟิลด์ ในปี 1930 ลิลลี่ก็ได้เข้ารับการผ่าตัดครั้งแรก โดยในระยะเวลา 2 ปี เธอเข้าผ่าตัดไป 4-5 ครั้ง ที่นี่ ลิลลี่เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศชายสู่หญิงเต็มรูปแบบเป็นคนแรกของโลก เธอทนทั้งความเจ็บปวดและความเสี่ยงในยุคที่ยังไม่มีฮอร์โมนทดแทน ไม่มีระบบสุขภาพที่เข้าใจคนข้ามเพศ แต่เธอก็ทำสำเร็จ โดยการผ่าตัดครั้งนี้ถือเป็นการกำเนิดลิลลี่อีกครั้งอย่างเป็นทางการ เพราะกรณีของเธอกลายเป็นข่าวดังในเยอรมนีและเดนมาร์ก ซึ่งในเดือนตุลาคมปี 1930 กษัตริย์คริสเตียนที่ 10 แห่งเดนมาร์กได้ออกพระราชกฤษฎีกาพิเศษ ที่ทำให้การแต่งงานของไอนา เวเกเนอร์ และเกอร์ดาในปี 1904 นั้นเป็นโมฆะ และได้ถือว่าไอนา เวเกเนอร์ได้ตายจากโลกนี้แล้วอย่างเป็นทางการ มีรัฐบาลเดนมาร์กออกบัตรประจำตัวและหนังสือเดินทางใหม่ให้แก่เธอ ในนามลิลลี่ อิลเซ่ เอลวิน อย่างไรก็ตาม ชื่อที่คนส่วนใหญ่รู้จักและจดจำคือลิลลี่ เอลเบ้ ซึ่งเอลเบ้คือชื่อแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองเดรสเดน เยอรมนี ที่ที่กำเนิดลิลลี่อีกครั้ง ต่อมาในการผ่าตัดครั้งที่เหลือเปลี่ยนมาที่สถาบันเดรสเดน Municipal Women's Clinic ดำเนินการโดยนายแพทย์สูติชาวเยอรมัน ดร.เคิร์ต วาเนโครส และการผ่าตัดครั้งสุดท้ายคือการปลูกถ่ายมดลูกเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งยังเป็นเทคโนโลยีทดลองในยุคนั้น โดยหมอเตือนเธอว่าอันตรายมาก แต่เธอกลับยิ้มและตอบว่า ฉันยอมเจ็บอีกครั้ง ถ้าสุดท้ายฉันจะได้เป็นคนที่ฉันควรจะเป็นตั้งแต่ต้น หรืออาจเป็นเพราะในตอนนั้นลิลลี่ เอลเบ้ ตกหลุมรักวางแผนจะแต่งงานกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้าผลงานศิลปะ ชื่อโคลดเลอชอน อย่างน้อยนั่นก็เป็นความหวังของเธอ หลังผ่าตัดลิลลี่เขียนจดหมายถึงเพื่อนมีใจความว่า ฉันไม่ต้องการเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด แค่ขอได้ใช้ชีวิตอย่างธรรมดา มีบ้านมีสามีและมีลูก หลังจากการผ่าตัดได้3 เดือน ลิลลี่เกิดภาวะแทรกซ้อน ก่อนเธอเสียชีวิต ลิลลี่เขียนข้อความสุดท้ายว่า ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความตายจะไม่ขมขื่น เพราะฉันจะตายในฐานะผู้หญิง และนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันเคยต้องการ เธอไม่ได้ต่อสู้เพื่อโลกทั้งใบค่ะ เธอแค่ต่อสู้เพื่อจะได้เป็นตัวเอง มีเดิมพันด้วยชีวิต เธอจากโลกนี้ไปในวันที่ 13 กันยายน ปี 1931 ด้วยวัยเพียง 49 ปี และสุสานของเธอตั้งอยู่ที่เมืองเดรสเดนในเยอรมนีค่ะ หลายสิบปีผ่านไป เรื่องราวของลิลลี่ถูกค้นพบในบันทึกชื่อ Man into Woman หนังสือเล่มนี้ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1933 ซึ่งต่อมาถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้แก่นวนิยายขายดีอย่าง The Danish Girl ในปี 2000 เขียนโดยเดวิด อิเบอร์ซอฟ และในปี 2015 ได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อเรื่องเดียวกัน The Danish Girl นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออย่างเอ็ดดี้ เรเมน รับบทเป็นไอนาหรือลิลลี่ เรื่องนี้เอ็ดดี้ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยมค่ะ และมีอลิเซีย วิกันเดอร์ ในบทของเกอร์ดา เรื่องนี้อลิเซียชนะรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงไปอย่างคู่ควร และเรื่องนี้กำกับโดยทอม ฮูเปอร์ แม้จะมีบางส่วนในหนังที่ไม่ตรงกับชีวิตจริงทั้งหมดนะคะ แต่หัวใจของเรื่องก็ยังคงมีจริง เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยเกิดมาในร่างกายที่เธอเลือก แต่เธอก็เลือกที่จะเกิดใหม่ ด้วยการตัดสินใจของเธอเอง
ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เราได้นำมาใช้ประกอบการเล่าในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือภาพประกอบต่างๆ และหากสิ่งที่ถ่ายทอดหรือเล่าไปนั้นผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สามารถแชร์หรือคอมเมนต์กันมาได้เผื่อใครมีข้อมูลแลกเปลี่ยนหรืออัปเดตให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้น ก็ยินดีเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาฟังคลิปเรานะคะจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะคะ บ๊ายบาย